สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิ คลิปนี้เราเดินมาถึง EP ที่ 3 ในการเพาะเห็ดด้วยทลายปาล์ม ที่เราพากันติดตามกันอยู่นะครับ ฟาร์มนี้ก็จะเป็นฟาร์มของ เจ๊หมวยนะครับ บ้านหนองขอน อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ขณะนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกา ถ่ายทำคลิปเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2567 มารอบนี้นะครับ เราเดินทางกว่า 90 กิโลเมตร เพื่อมาแก้ไขปัญหา แล้วก็มาดูปัญหาของ การเพาะเห็ดด้วยทลายปาล์ม ที่ใช้เชื้อทางเพชรพญาแลไปนะครับ โรงนี้เป็นโรงที่เป็นทลายปาล์มใหม่ทั้งหมด ดูจากวิดีโอก็ปาล์มค่อนข้างหัวใหญ่ ครั้งแรกก็จะใส่ทลายปาล์มหนาอยู่ที่ 2-3 ชั้นนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของฟาร์มเนี่ย คาดการณ์ว่าจะได้เก็บเห็ดนาน แต่ทีนี้ปัญหาที่เจอก็คือว่ายังไม่ได้เข้าฤดูหนาวแบบเต็มตัวครับ ยังมีแดดยังมีความร้อน ในทลายปาล์มซึ่งค่อนข้างมาก ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เห็ดไม่สามารถขึ้นมาเกิดบนหน้าชั้นได้ แต่ก็มีเห็ดทะลุอยู่ด้านล่าง เกิดใต้ท้องร่องแบบนี้บ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อปัญหาเกิด เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขครับคนเพาะเห็ดฟาง ในการเพาะเห็ดไม่ใช่จะประสบความสำเร็จทุกรอบไปนะครับ หลังจาก ที่เราเจอปัญหาเราก็ โทรศัพท์คุยกันนะครับกับเจ๊หมวยอยู่หลายครั้งหลายคราวว่า เราจะตัดสินใจไปในแนวทางไหนกันดีนะ หนึ่งทางก็คือ ปล่อยรอให้เห็ดเขาออกเองก็คือให้เขาเกิดใต้ท้องร่องแล้วก็เมื่ออุณหภูมิพอดีเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเกิดบนหน้าชั้นหน้าแปลงเอง ซึ่งมันจะกินระยะเวลานานเกินไปทำให้พวกเชื้อราหรือ ปัญหาเห็ดอื่นมาก่อกวนเห็ดฟางทำให้ผลผลิต ไม่เต็มที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลยคุยกันว่าไหนลองเอาหัวปาล์มที่มัน เทินหนาๆเนี่ยนะซึ่งมันเป็นปาล์มใหม่เนี่ยผมว่าความร้อนค่อนข้างสูง เพราะฟังจากข้อมูลมาอุณหภูมินะครับที่เสียบไว้หัวทลายปาล์มเนี่ย35 องศามาหลายวันแล้วไม่ยอมลดเลย เมื่อมันไปบวกกับความร้อนตอนกลางวันเนี่ยนะครับ จากแสงแดดซึ่งซับเข้ามาในโรงเรือนอีกเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิสูงมากกว่า 35 ไปอีกซึ่งเห็ดเขาไม่สามารถติดเม็ดได้ดีนะครับ ทลายปาล์มหนาไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นจึงพากันรื้อทลายปาล์มลงมานะครับในส่วนที่หนาก็รื้อออกอันนี้คือรื้อออกแล้วนะครับนี่คือรื้อทลายปาล์มออกมาแล้ว เอาไปไว้ไหนนะครับเอาไปไว้ ติดพื้นดินครับข้างล่างเห็นไหมครับพื้นดินตรงนู้นนะ ได้อีกเป็นชั้น2ชั้นเลยนะทลายปาล์มที่ใส่เข้าไป พอเราเจอปัญหานะครับกำหนดปัญหาตัวนี้เสร็จเราก็ทำการแก้ไข นี่อุณหภูมิจะลดลงมาแล้วนะครับ เหลือประมาณ 32 องศาที่เราเอาหัวทลายปาล์มออกเนี่ยนะครับ ทลายปาล์มก็เอาไปวางกับพื้นดินข้างล่างนะ กลายเป็นโรงนี้ได้มีเห็ดทั้งหมด 4 แผง ทีนี้หลังจากที่แก้ไขปัญหาตรงนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามทีหลัง เราก็มาดูโรงเห็ดนะครับที่ใช้เชื้อเพชรพญาแลแล้วก็ติดเม็ดได้ดีนะเดี๋ยวเจ๊หมวยพาไปชมนะครับ2เล้านะครับ2เล้ากับเชื้อเพชรพญาแลนะ ตรงนี้เป็นทลายปาล์มเก่าบวกทลายปาล์มใหม่นะครับผสมกันในการขึ้นโรงเรือน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่า สรุปแล้วการที่เห็ดไม่ออกมันเป็นกับเชื้อหรือเป็นกับ ทลายปาล์มกับความหนา บางคนก็จะมุ่งเน้นไปที่เชื้อนะครับ แต่นี้ก็เชื้อชุดเดียวกันนะ ก็มาดูการติดเม็ดกันครับ มาดูการติดเม็ดกัน เรานี้ขอแวะก่อนนะครับ ยังไม่ถึง เรานี้เพิ่งตัดใยไป 2 วันนะครับ เรานี้ก็ขนทลายปาล์มออกเหมือนกันนะ ตัดใยไป 2 วันนะครับ เรานี้ก็หนาก็พากันขนลงข้างล่างเหมือนกัน นะครับ นี่ ก็ ให้มันบางลงนะ เพราะมันเป็นหัวทลายปาล์มที่ใหญ่มากแล้วก็สวยมาก นี่เรานี้นะครับเป็นปาล์มเก่าบวกปาล์มใหม่เพชรพญาแล เชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลนะครับ นี่ดูการติดเม็ดนะ เชื้อมาพร้อมกันนะครับ แต่เรานี้ติดเม็ดมาเต็ม ถาดเรียบร้อยเลย นี่ก็เป็น ลักษณะของการติดเม็ดของเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของเรานะครับ สังเกตนะครับว่าทลายปาล์มเก่ากับใหม่เมื่ออุณหภูมิเขาแมทกัน เห็ดฟางชอบเขาก็จะสามารถเกิดได้ดีนะครับ เขาก็จะเกิดติดเม็ดกัน เต็มหน้าชั้นหน้าแผงแบบนี้นะ ไม่ใช่ติดเฉพาะชั้นนี้นะครับ เราก็ มันจะติดทุกชั้นเลย ฝั่งนี้จะเป็นปาล์มเก่ากับใหม่ผสมกัน มากหน่อยนะครับ ปาล์มเก่าจะเยอะหน่อย ปาล์มใหม่ก็ในสัดส่วนประมาณ 50-50 ครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ อีกฝั่งอีกถาดหนึ่งจะเป็นทลายปาล์มที่ค่อนข้างใหม่กว่าฝั่งนี้นะ ความร้อนค่อนข้างสูงการเทิร์นหนาเหมือนกัน จะยังไม่ค่อยติดเม็ด ยังไม่ค่อยเห็นเม็ดสักเท่าไหร่นะ แต่ส่วนเนี้ยฝั่งเนี้ยคือเขาแมทอุณหภูมิได้เหมาะที่เขาจะเกิดเขาก็เกิดมาเต็มนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไร ก็พาชมเห็ดฟางติดเม็ดสวยๆครับ หลังจากตัดใยได้ 5 วัน เห็ดก็ มาเต็มถาดและมาเต็มหัวทลายปาล์มแล้วนะครับ โรงนี้ ยังถือว่า สวยแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกโรง นี่ฝั่งหนึ่งนะครับที่แบบเป็นหัวทลายปาล์มใหม่ มากกว่าทลายปาล์มเก่านะครับ เนี่ยก็จะเพิ่งเห็นลายๆบ้างข้างในนิดๆหน่อยๆครับ ยังมาไม่มากไม่มายสักเท่าไหร่ ตรงนี้ต้องใช้เวลาให้เวลาเขานะครับ เพราะว่าความร้อนในหัวปาล์มเขาค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเห็ดยังไม่มานะครับ เอ๊ะเชื้อมีปัญหาหรือเปล่า หรือเกิดปัญหาตรงไหน เราต้องกำหนดเป้าหมายและปัญหาให้ได้ก่อนที่เราจะลงมือทำหรือแก้ไขปัญหานะครับ เราต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์และคิดต่างๆมากมายเลย นี่ก็เป็นหัวลงท้ายลง เส้นใยก็ยังเดินอยู่นะครับ เดินแบบนี้เดี๋ยวก็ติดเม็ดนะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าโซนที่ไม่ติดเม็ดแบบนี้จะติดเม็ดไหม ติดนะครับ ติดนะครับ แต่ให้เวลาเขาสักหน่อยนึงนะ เนี่ยครับ นี่ ก็มีลายๆอยู่ในช่อปาล์มนะครับ กำลังทยอยกันมานะครับ อันนี้เป็นเห็ด ผักชีเห็ดโคนน้อยนะ เป็นเห็ดเย็นเห็ดร้อนของเขาแหละนะครับ ไม่เป็นไรวัชพืชเห็ด ก็เล็กน้อยครับ แต่นี่ดูนี่ของเรา <laughs> เห็ดฟางนะ โอ้ย อ่อนสอนน้ำเพลินนะครับเนาะ ออกดีนะครับ ออกดีติดเม็ดดีผลผลิตดีนะ ก็ดีใจกับ ชาวเห็ดฟางกันด้วยทุกท่านนะครับ สำหรับใครที่ใช้เชื้อเพชรพญาแลอยู่ก็กราบขอบพระคุณนะครับ เรามุ่งมั่นพัฒนาเชื้อให้มีคุณภาพแล้วก็ ให้ผลผลิตปังๆทุกท่านเลย ชั้นนี้ก็กำลังเดินเส้นใยอีกไม่นานก็น่าจะติดเม็ดแล้วครับ จะติดเป็นบางจุดบางหย่อมอยู่นะ นี่ใต้ท้องร่องนะครับ ก็มาเต็มนะ เนี่ยชั้นบนจะติดดีกว่านะ เพราะว่าอุณหภูมิเขาได้ที่ อันนี้ก็ชั้นกลางนะ ชั้นบน ชั้นกลางนะครับ ชั้นล่างอยู่ไหน ผมถ่ายชั้นล่างหรือเปล่า ชั้นล่างผมก็ถ่ายนะฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าได้ถ่ายหรือเปล่านะครับ นี่ชั้นล่างมาอยู่นะ นี่ชั้นล่างก็เริ่ม เห็นบ้างแล้วครับ นี่ แบบนี้ออกสวยนะครับ เวลาเห็ดโตขึ้นมานี่เก็บมันมือเลย เก็บสนุกนะครับ ตาแฉะกันเลยทีเดียว นี่ สวยๆกันเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกเล้าหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวไปเราไปอีกเล้าหนึ่ง เล้านั่น ดกมากนะ นี่ก็คือการติดตามผลหลังจากที่เราเอาเชื้อมาทดสอบนะครับ ฟาร์มนี้มีอยู่ทั้งหมด 30 เล้านะครับ ที่ใช้เชื้ออยู่ นะ ไม่ใช่ใช้เชื้อแต่เพชรพญาแลนะ ใช้เยอะมากนะครับ ใช้เยอะมากแต่ละรอบ ว่า เล้าไหนจะใช้เชื้อไหนจะทดสอบตัวไหนดีนะครับ ผมก็ได้ข้อมูลจากตรงนี้แหละมาพัฒนาเชื้อเพชรพญาแลในการใช้ให้กับทุกท่านได้ใช้กันนะครับ แต่รอบนี้ 4-5 โรงเรือนเป็นของเพชรพญาแลของเรานะครับ ก็ พามาติดตามผลกันว่า ผลงานจะเป็นอย่างไรจะถูกตาต้องใจหลายๆท่านหรือเปล่าที่กำลังมองหาเชื้อเห็ดฟางดีๆอยู่นะ ตัวนี้จะเป็นเชื้อเห็ดฟางที่ผมปรับเข้าพร้อมใช้กับหน้าหนาวแล้วเพราะฉะนั้น ทลายปาล์มหนานี่ก็จะเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าเชื้อตัวนี้จะแมทกับอุณหภูมิตั้งแต่ 28 จนถึง 32 33 องศานะครับที่เห็ดเขาจะสามารถติดเม็ดได้ดีถ้าอุณหภูมิสูงกว่านั้นเนี่ย จะยังชะลอการเกิดดอกอยู่นะครับ นี่ก็คือในฝั่งที่ทลายปาล์มใหม่เยอะกว่านะครับก็เริ่มเห็นเม็ดนิดๆหน่อยๆมาแล้วแหละนะครับนี่เริ่มมาแล้ว ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเขามานี่อีกโรงนึงนะฮะ นี่อีกโรงที่ติดเม็ดดกๆนะครับสำหรับเพชรพญาแลของเรา นี่โอ้สวยครับ นะพาเดินชม นี่มาสองฝั่งนะครับเชื้อชุดเดียวกันรอบเดียวกันนะฮะ สวยๆเลยนี่ติดเต็มนะครับติดเต็มหน้าแปลงหน้า ชั้นหน้าถาดนะ เดี๋ยวพาไปชมอีกนะจุดหนึ่ง อันนี้ยังว่าเยอะแล้วนะเดี๋ยวเจอทลายปาล์ม 2-3 หัวเรียงกันตรงนี้ตรงกลางห้องนะครับนี่คือแบบ แน่นมากนะ แน่นมากสวยมากๆเลยครับ ก็ เนี่ยนะติดมาเต็มหัวนะครับถ้าตรงไหนอากาศอุณหภูมิเขาได้ที่ครับ ไม่ต้องกลัวเลย สวยๆเลยนะครับนี่ถ่ายให้ดูชัดๆเลยเม็ดเห็ดกลมๆแป้นๆครับ แบบนี้ไม่บานแน่นอน หัวหนาเปลือกดีครับน้ำหนักดี มาเต็มหน้า สวยๆครับขาวๆก็คือเม็ดเห็ดฟางทั้งหมดนะพื้นที่เพาะครับบ้านหนองขอนอำเภอสีคิ้วนะครับจังหวัด นครราชสีมาตำบลคลองไผ่นะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราใช้ในการทดสอบเชื้อของเราประจำนะ คลิปนี้ก็พามาชมเห็ดฟางจากทลายปาล์มหลายท่านเรียกร้องนะว่าทำแต่กากมันเหรอทำไมไม่เห็นลงแบบทลายปาล์มให้ดูบ้างเลยวันนี้มีโอกาสแล้วนะครับเพราะว่าทาง ฟาร์มได้ปรับเปลี่ยนจากเปลือกมันมาใช้ทลายปาล์มบ้างแล้วนะเพราะฉะนั้นจะมีทั้งเปลือกมัน มีทั้งทลายปาล์มให้ชมนะครับพร้อมเทคนิคกระบวนการดีๆในการเพาะเห็ดฟางโรงเรือนแบบไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ได้ผลผลิตที่มีกำไรและคนเพาะเห็ดอยู่ได้นะ จะมาแนะนำและทริคเทคนิคดีๆนะครับ ถ้าร้อนก็เปิดโรงเรือนเลยบางทีก็เปิดหมดวันนะ เปิดประตูหน้าหลังแบบนี้เปิดหมดวันนะครับถ้าอากาศข้างในร้อนจัด เปิดหมดวันหมดคืนเลยนะถ้า หัวปาล์มแห้งก็รดน้ำครับไม่ได้มีปัญหามันจะไม่เหมือนเปลือกมันนะถ้า เม็ดยังไม่เท่าเม็ดโฟมเม็ดข้าวโพดห้ามรดน้ำนะเปลือกมันแต่ทลายปาล์มถ้าแห้งคือราดได้เลยเห็ดไม่ยุบไม่ฝ่อนะครับแถม เห็ดติดเม็ดตามมาดีด้วยนะครับ มันจะดูแลง่ายกว่าการขึ้นการลงง่ายกว่าครับ นี่นะ ก็คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้แวะหน่อยนึงเห็ดฟางจากที่ขนกากมันออกมาทิ้งหน้าโรงเนี่ยเก็บไปกินนะฮะ ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใน EP ที่ 4 ครับกับบรรยากาศสวยๆอำเภอสีคิ้วฟาร์มติดภูเขาครับ สวัสดีครับ